งมาทำไมใครอนุญาตให้ลงมา
ฮอก
หืม หืม เอาขวานเหรอมาดิ จะสู้เหรออ้าเดี๋ยวเข้ามา
ตับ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 
อุ้ยขอบคุณ นี่แน่
น่ารักมากค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเจออะไรเธอน่ารักเสมอนะหมายถึงแฟนค่ะ
ลอยฟ้า
อุ้ยขอบคุณโดเนทครับ
ไปนอนค่ะ
เล่นคนเดียวหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ชวนแฟนมาเล่นหรอคะ
ไม่ มีแฟนครับ
อ้อลืมพี่ไม่มีแฟนวืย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 
เด็กมาว่ะคนดู
หนีด้วน หนีไปหาพี่ไง
ขอบคุณโดเนทครับ
จีบไม่ได้ค่ะ ไม่ชอบหมา
ทำไมอ่ะ ก็ดู
วันเกิดพี่ วายวายโดนหลอก
อุ้ยขอบคุณโดเนทครับ
จะรู้ไปทำไมคะ ว่าใครจะไปฟ้องใครเหรอ
น้ำมูกไหลหรอครับ
อ้อลืมไม่มีแฟนนี่คะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับดีต้อนรับทุกคนเลยครับ เฮ้ยพี่ว่าพี่ คนดู
พี่ดีแล้วไม่มีใครเอาสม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  แอดสุทธิการตีตาเคริบ
หินไม่พอหรอคะ เรียกแฟนมาช่วยขุดสิคะ
อืม
อ้าวลืมเลยยะตัวคนเดียวนี้
ผมเอาพี่นะครับ
ผมรับสมัครขุดหินครับ ผมรับสมัครขุดหินมาผมรับสมัครขุดหินครับคนดูมันหยามผมเกินไปแล้วอ่ะ
วาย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 ไม่